ทำศัลยกรรมจมูก เป็นคนบวมช้ำง่ายและก็เคสงานแก้ ทานอย่างไร ทานอะไรดี มาฟังคลิปนี้กันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมีแผนทำจมูกนะคะ เป็นเคสงานแก้นะคะ แล้วเป็นคนที่มีอาการบวมช้ำง่ายด้วยนะคะ แนะนำให้เอาเจ้ายูนานไป๋เหยาตัวนี้ของเราไปทานได้เลยนะคะ แนะนำเลยว่าตัวนี้นะคะ เอาไปทาน หก กล่องได้เลยค่ะ แล้วก็ทานเจ้าตัวใบบัวบกใหญ่ ห้าสิบเม็ดหนึ่งซองได้เลยนะคะ และก็ต่อด้วยเจ้าตัวเหล่งเอียงEXTRAนะคะ แนะนำนะคะให้ทาน ห้าถึงหก ห่อได้เลยนะคะ เพราะจะช่วยลดอาการบวมเขียวช้ำจากการทำศัลยกรรมโดยตรงได้ดีเลยนะคะ และยิ่งเป็นเคสงานแก้นะคะ จะมีอาการบวมช้ำมากกว่าปกตินะคะ รับรองว่าทั้งสามตัวนี้นะคะ ยิ่งทานควบคู่กัน ยิ่งดียิ่งช่วยได้มากเลยนะคะ รับรองเลยว่าสวยเร็วแผลแห้งไวแน่นอนค่ะ
สนใจสั่งซื้อนะคะ ทัก ไลน์ at Surgery Care หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด สาม ได้เลยนะคะ